สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะ กราฟทองแท่ง day จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นลักษณะของแท่งเขียวนะคะ บอกว่าตั้งอยู่แนวรับ ถ้าดูทรงนี้บอกว่ายังมีแรงขึ้นและยังเลือกที่จะเป็นเทรนขึ้นนะคะ เมื่อวานค่ะไปแตะ area นะคะ ราคา สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไม่สามารถขึ้นได้ แล้วก็เช้านี้จบที่เขียวค่ะ แต่ว่าจบที่เขียวแบบนี้เดี๋ยวเราไปดู เอช สี่ จะว่ายังไง เพราะว่า ถามว่า High กดลงไหม High ก็กด แต่ว่าถ้าจะ buy ไป buy ที่ไหนเดี๋ยวเราไปวางแผนกันใน Time Frame เอช สี่ นะคะ มีการกดราคาก่อกลุ่มกันค่ะ สลับแท่งแดงและเขียวไปมาใน Time Frame เอช สี่ ถ้าวันนี้ไม่สามารถยืนเหนือ สองพันสองสิบสอง ไปได้ อาจจะเห็นกดราคาลงมาที่แนวรับ แล้วก็ค่อยมา buy ที่แนวรับนะคะ เพราะว่าดูทรงกราฟคือ day บอกว่าขึ้นจริงค่ะ แต่ว่าเหมือนหมดแรงที่ เอช หนึ่ง นะโค้ชแพมนึกว่าจะขึ้นไปต่อ แต่ว่าเช้านี้กับราคาขึ้นมา ขออภัยกับราคาลงมา เมื่อวานนะคะ ก็นะคะโยกอยู่ตรงนี้หลายรอบ หนึ่ง สอง สาม สุดท้ายขึ้นไม่ได้กดนะคะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เริ่มใหม่ยังไง เดี๋ยวเราจับทางดีๆ ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ จะเห็นได้ว่าสลับแท่งไปมาตั้งอยู่แนวรับนะคะ วันนี้ถ้าไม่หลุดแนวรับราคานี้ก็คือโอเคมองขึ้นได้ ก็แสดงว่ายังเลือกฝั่งเทรนยังเลือกฝั่งเทรนขึ้น หมายความว่าถ้ายังยืนเหนือราคา สองพันสิบสาม สองพันสิบ โซนนี้ แล้วหันหัวขึ้น ใน เอช สี่ จะมองว่าขึ้น ใน เอช สี่ กับ Day มองว่าขึ้นนะคะ แต่ว่าใน เอช หนึ่ง ยังต่ำกว่าแนวต้านของ เอช หนึ่ง นะคะ แล้วก็ใน เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง ต่ำกว่าหมดเลยดังนั้นโค้ชแพมแนะนำว่าต้องรอ เอช สี่ ให้ชัดเจนก่อน เช่น เอช สี่ ตอน สิบเอ็ด โมง ถ้ายังเลือกฝั่งขึ้นเขาจะขึ้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าเขาเลือกขึ้นไม่ได้ก็จะหันหัวลงมาข้างล่าง ซึ่งอาจจะต้องมา buy ที่แนวรับล่างนะ ไปดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง ค่ะ Time Frame เอช หนึ่ง ตรงนี้จะกลายเป็นโซนแนวรับนะคะ วันนี้ ถ้ายืนเหนือต้านนี้ไม่ได้ เพราะว่าต้านนี้ก่อกลุ่มกันสร้างแนวต้านนะคะ อารมณ์ประมาณว่าหมดแรงนะ ขึ้นไปปุ๊บก็หมดแรง ขึ้นไปปุ๊บก็หมดแรง แล้วก็ลงมานะคะ วันนี้นะคะในส่วนของแนวรับ ถ้ามาที่นี่ลงต่อไม่ได้ buy ได้ แต่ว่าถ้ามาถึงตรงนี้ถือว่าต้องว่า buy สั้นนะ buy สั้นเพราะว่าถ้ามาถึงข้างล่างอ่ะมันจะกลายเป็นว่าต่ำกว่า เอช สี่ แล้วมันจะกดลงมาฝั่งนี้นะคะ แต่ว่าถ้ายืนเหนือแนวต้านนี้ได้ สมมติว่ายืนเหนือแล้วมาฝั่งนี้ โอเค อันนี้คือขึ้นตามเทรนและขึ้นตาม day นะคะ ถ้ามาฝั่งนี้คือขึ้นตามเทรนและตาม day ตอนนี้ถามว่า buy ได้ไหมเอ่อ buy ได้ไหม คือ เอช สี่ มันยังไม่ confirm การขึ้นและ เอช หนึ่ง เอ็ม ห้า ทุกอย่างมันต่ำกว่าหมดเลยนะคะ หมายความว่ามันยังต่ำกว่าแนวต้าน เอช หนึ่ง ชุดนี้อยู่ พอต่ำกว่าปุ๊บยังมองขึ้นไม่ได้ คือความสัมพันธ์ยังไม่เป็นในทิศทางเดียวกัน ความสัมพันธ์ของแท่งเทียนและกราฟนะคะ ไม่เป็นไปทางทิศทางเดียวกันเหมือนเมื่อวาน เอช สี่ มีแรง sell เอช หนึ่ง มีแรง buy เอ็ม ห้า บอกขึ้น เอ็ม สิบห้า ขึ้น สุดท้ายก็เบรกด้วย เอช หนึ่ง แล้วกดราคาลงมานะดังนั้นวันนี้นะคะก็แพมจะอัปเดตกราฟทองให้กับ วี ไอ พี ตอนอ่านะคะตอนบ่ายอีกครั้งหนึ่งแล้วดูว่าเขาเลือกฝั่งไหนยังไง วันนี้ วี ไอ พี ก็รอเหมือนเดิมค่ะ รอจังหวะแล้วค่อยหาจุดเข้าแล้วค่อยวางแผนแล้วค่อยหาจุดเข้านะทำกำไรคืนนะสมมุติว่าเมื่อวานใครถืออยู่กลับมาฟ้าใครที่นะยอมน้อยก่อนก็ตั้งหลักแล้วเอาใหม่นะคะ ในบางจังหวะคือโอเคเขามีแรงขึ้นต่อ แต่อันนี้ก็ยังเลือกกดราคาลงมาโอเคนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองวันนี้ ถ้ากราฟทองยังเลือกฝั่งขึ้นจะขึ้นได้ตามรูปแบบของเทรนขึ้น ตามรูปแบบของเทรนขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ไว้ใจเพราะว่าเขาต่ำกว่า เอช หนึ่ง อยู่ การที่กราฟไม่สามารถยืนเหนือ time frame เอช หนึ่ง ได้ถึงแม้ว่ายืนเหนือ เอช สี่ เขาอาจจะต้องใช้เวลาเลือกทางหมายถึงตลาดนะคะ ตลาดอาจจะต้องใช้เวลาเลือกทางแล้วจะมีการเลือกทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เช่น ถ้าขึ้นยืนเหนือต้าน เอช หนึ่ง ไม่ได้ก็อาจจะกดราคาลงมาแนวรับล่าง พอแนวรับล่างมีแรง buy เข้ามา ก็จะสามารถขึ้นไปได้ ส่วนถ้าลงมาแนวรับล่างเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเลือกทางฝั่งลงมากกว่า ถึงแม้ว่า day จะจบด้วยเขียวนะคะมันก็จะมี day หลอกด้วยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราดูอาการของกราฟดีๆ เลือกตลาดบ่ายหรือเย็นนะคะไม่ว่าเขาจะวิ่งกี่จุด ถ้าเราหาจุดเข้าได้แม่นยำเราก็จะมีโอกาสบวกและฟ้าได้กำไรเช่นกันนะคะ วันนี้เราจะไม่รีบ เราจะเป็นวันนี้เป็นวันอังคาร วันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันที่แบบว่าชี้ทางกราฟว่าจะขึ้นหรือลง แต่วันนี้ชี้ทางว่าขึ้นจริงโบกอื่นจบเขียวทำท่าเป็น พี เอ จริง แต่ว่าทั้งหมดต่ำกว่า เอช หนึ่ง ซึ่งตรงนี้โค้ชแพมจะไม่วางใจจนกว่ากราฟตลาดที่มีแรงซื้อขายมากจะเข้ามาบอกว่าโอเคเลือกขึ้นเดี๋ยวเราค่อย buy ถ้ายืนเหนือ สองสอง ได้นั่นคือการขึ้น ถ้ายืนเหนือไม่ได้ยังถือว่าเป็น pattern การลงอยู่นะคะ แต่ว่าเรายังจะไม่ sell เพราะมันจะสวน day และมันจะสวนเทรนนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรารอกราฟแสดงก่อนนะคะ รอชัดๆแล้วค่อยวางไม้เข้าไป ไม่ชัวร์ไม่ชัดนะคะ กอดทุนไว้กอดกำไรไว้ เดี๋ยวเราเข้าไปวางไม้นะในจังหวะที่ใช่นะเราไม่ต้องเดานะคะ เพราะว่าการที่เราเดาเราอาจจะแบบมันจะตื่นเต้นว่าจะฟ้าหรือไม่ฟ้านะโอเค คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนี่คือแผนการเทรดในวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ท่านพอร์ต